ไอ้โก้ไม่ต้องเปิดก่อนก็ได้ เนเน่ รับรำวงเวียนกลอกเนเน่พาเพลินสักคืนที่จังหวะมาเลย โทรมาแก่ผม ถึงผมว่า ถ้าปะนั้นย้ำเลย เอามาแต่ไหนอะ เพราะว่ากูก็ไปแต่สวนนี่ ไปคนเดียว นาฏมาเอง นักร้องมาเอง มือเบสมาแห่งหนึ่งนะครับ มาชวนมารวมตัวรวมใจนะครับ จากบารมีพระธาตุครับ เราเล่นด้วยกัน เขามีงบประมาณนะครับ งานเดือน 10 ที่หล้าท่าแสงที่วัดพระธาตุเนี่ย คืนละ 3,000 บาท ทั้งวง ทั้งกินน้ำ ทั้งกินข้าว ก็มีให้มา 3,000 บาท เพราะว่าจะไปช่วยกันทำบุญที่วัดพระธาตุ แต่ว่าบารมีพระธาตุครับพี่น้องครับ ก็ให้อย่างยิ่งใหญ่เหมือนกันครับ ให้คำว่าลูกทุ่งอาเฮ เนเน่พาเพลิน ผมได้เกิดบนเวทีนั้นโดยผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมาตั้งวงดนตรีครับ กระแสของพี่น้องโทรเข้ามา เรียกร้องกันเข้ามา ต้องการที่จะรับรำวงครับ ผมทำพรือเตียน พอหลังจากนั้นก็โทรศัพท์ไปหาพรรคพวกเลยนะ เอารูปถ่ายมาแลกัน รูปถ่ายก็มันหายากสมัยนั้น โทรศัพท์ก็ไม่มี ว่าใครมั่ง เราจำไม่ได้กันครับ ว่าเป็นใครมั่ง ก็เอารูปมาแลถามเลย คืนนั้นใครเล่นคีย์บอร์ด คืนนี้ใครเล่นเบส คืนนี้ใครร้องเพลง ก็เอามารวมกันโทรหากันครับ ในรอบแรกผมโทรหาครับพี่น้องครับ ก็รับการปฏิเสธมาว่า อย่าไปปล้ำนะเนี่ย เหนื่อยตายโหง ก็ว่าแบบนั้นเลย ก็ว่าสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าทำเล่นพรือก็ไม่ดัง แต่บังเอิญครับ ตอนนั้นผมโชคดีนะครับ ที่อยู่ในบริษัทจัมโบ้มีเดียครับ จัมโบ้มีเดียของคุณชัยวุฒิ ตึกทอง ณ ตอนนั้นครับ ซึ่งท่านมีต้นทุนอยู่แล้ว เรามีสถานีวิทยุอยู่แล้วครับ เพื่อที่จะมาโปรโมท เพื่อที่จะเอามาออกอากาศ ก็เลยใช้นักดนตรีนักร้องส่วนหนึ่งของจัมโบ้มีเดียนะครับ และก็ส่วนหนึ่งก็โทรตามกันมาครับ หลังจากนั้นก็รับงานเป็นต้นมานะครับ ก็ติดกันไหมเอ้ย กะลักกะลุยในช่วงนั้นครับ ประมาณ 10 ปีนะครับ หลังจากนั้นผมประสบกับเรื่องราวของสุขภาพก็เลยยุตินะครับ ยุติวงพักหนึ่งนะครับ พอมาวันนี้เอาหลาวครับ โม่นี่ยอหลาว เนี่ย โม่เนี่ยว่ายอหลาวเน้น เอาหลาว เอาหลาว ไอ้นัทว่าเอาเน้น เอา เอา พี่ต้นว่าเอา เอา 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 ป้าเตยว่าเอา เอา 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 เพราะว่า 2 คืนที่ผ่านมา ยับทำท่าว่าอีพาขึ้นหลาวเรื่องว่า การรวมตัวกันอีกครั้งทีนี้นะครับ กล้องพร้อมไหมนะครับ การรวมตัวในครั้งเนี้ยครับ เป็นรวมตัวของการแบกกระถิน ผิดจากแต่ก่อนว่าพรือ แต่ก่อนนี่ครับ ผมที่แลราคารับเนเน่พาเพลิน 38,000 38,000 ค่าเวทีเครื่องเสียง 15,000 กับนักดนตรีคนละ 1,000 นักดนตรีทั้งหมดแค่ 12,000 โดยประมาณ 12,000 นอกนั้นค่าเครื่องเสียง ค่าเวที ค่าดนตรี ค่าไฟ ค่าอะไรทั้งหมดครับ ได้คนแค่ 12,000 เท่านั้นครับ วันนี้ในยุคโควิดครับนะ และก็ประหยัดกัน ก็คิดว่าเราจะไปเล่น ถ้าเปิดวงเนี่ย เราจะเล่นแบบเบกระดิ่นแบบเนี้ย ตัดค่าเครื่องเสียงออก ค่าไฟออก ค่านู่นค่านี่ออก เอาเฉพาะค่าหมู่เนี้ย คนพัน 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 นะ เราจะเปิดวงรับที่ 11,999 บาท ประกาศชัดนะครับ รับบ้านแค่ 11,999 บาท คือไม่ถึง 20,000 นะครับ แต่ขออนุญาตเล่นเบกระดิ่นประเดี๋ยวครับ โทรไปให้เจ้าภาพช่วยทำโรงไว้ เขาลงทุนสัก 2,000 แต่ที่ตึงต้องเสีย 45,000 30,000 ค่าเครื่องปั่น ไม่ต้องครับ นะครับ เราเล่นกันปานนี้ แต่ว่าแลรบกวนยุ่งเจ้าภาพสักนิดว่าต้องสร้างโรงกันนะครับ วันนี้ก็พร้อมมากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา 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 เชิญ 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 พร้อม พร้อมยัง เดี๋ยวแลกลองเอามาขึ้นมาจากกันพร้อมนะ ยืนเปรตอยู่ตรงนู้นแต่ไปได้ มา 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 พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผม